1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้เราจะสนทนากับอาจารย์ชฎามาศ พรหมคำนักปฏิบัติการวิจัยจากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนถามเกี่ยวกับการบริโภคผักผลไม้สำหรับผู้ป่วยนะคะกับบุคคลทั่วไปมีความแตกต่างไหมคะ
มีความแตกต่างค่ะสำหรับผู้ป่วยนี่ต้องค่อนข้างระวังนะคะสำหรับการบริโภคผัก
ค่ะ
บางชนิดนะคะ
อืม
ในแต่ละ โรคของเขาเองอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือรณรงค์ให้ ผู้คนเนี่ย หันมา รับประทานผักและผลไม้ค่อนข้างเยอะขึ้น
ค่ะ
นะคะเพราะว่า เพื่อที่จะป้องกัน โรค ไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆนะคะทีนี้ ในสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะก็จะต้องระวังนะคะในการบริโภคผักบางชนิดนะคะ
ค่ะ
ก็คือสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานผักและผลไม้นะคะที่มี สารบางชนิดเนี่ยค่อนข้างมากก็คือหนึ่ง สารกรดออกซาลิกนะคะก็จะมีปริมาณสูงในพวกมันสำปะหลังนะคะ
ค่ะ
ผักโขมผักแพรวโปยเล้งอะไรพวกนี้นะคะโดยเฉพาะมะเฟืองเปรี้ยวเนี่ย
อืม
ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะเพราะว่ามีกรณีที่แบบว่าผู้ป่วยเนี่ย
ค่ะ
นำมะเฟืองเปรี้ยวเนี่ยมาคั้นเป็นน้ำแล้วก็ดื่ม
คั้นอืม
ใช่ทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะว่าในมะเฟืองเปรี้ยวเนี่ยจะมีกรดออกซาลิกซึ่งจะไปตกตะกอนกับสารที่ไปทำปฏิกิริยากับสารในไตนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดเป็นก้อนนิ่วเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ โดยสภาวะผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเขาจะมีความ การทำงานของไตที่ผิดปกติอยู่แล้วแล้วเมื่อเกิด
อ๋อ
ก้อนนิ่วในไตขึ้นหรือว่ามีอะไรไปอุดตันไตเนี่ยก็จะทำให้ไตวายค่ะ
ค่ะ
ไตวายเฉียบพลันได้ค่ะก็ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ
ค่ะแต่ ในคนปกติบางทีก็จะไม่ได้เกิดผลร้ายขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะไม่ได้เกิดผลร้ายขนาดนี้ถ้าไม่ได้รับประทานปริมาณมากๆนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในลูกเนียงดิบเนี่ยค่ะที่นำมารับประทานกับอาหารรสชาติเผ็ดของทางใต้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็จะมีกรดเจิงโคริกนะคะซึ่งผู้ป่วยโรคไตนี่ก็ต้องระวังเหมือนกัน
อ๋อ
ยิ่งในสภาวะที่กินลูกเนียงไปแล้วแล้วก็ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มน้ำตามมากๆเนี่ยจะทำให้สารในลูกเนียงเนี่ย มีปริมาณที่เข้มข้นขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการตกตะกอนหรือว่าจับตัวกับสารในไตสารที่อยู่ในไตเหมือนกันก็จะทำให้เป็นก้อนนิ่วได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะ สารตัวหนึ่งที่มีในผักผลไม้นะคะที่ผู้ป่วยโรคไตควรจะระวังก็คือโพแทสเซียมนะคะ
ค่ะ
ก็ สารตัวนี้จะมีมากในผัก ประเภทผักโขมหน่อไม้ขี้เหล็กชะอมนะคะตัวนี้ต้องระวังมากนะคะโดยเฉพาะผลไม้เนี่ย พวกจะเป็นทุเรียนนะคะทุเรียนก้านยาวทุเรียนชะนีกล้วยหอมกล้วยไข่นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีโพแทสเซียมเยอะแล้วก็มีแก้วมังกรอีกชนิดหนึ่งค่ะก็ตัวนี้นี่ ก็จะมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงแต่ว่าก็ยังน้อยกว่าทุเรียนพวกทุเรียนก้านยาวหรือทุเรียนชะนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอ้ก็ไม่ใช่ว่าจะรับประทานได้ ตามใจทุกอย่างนะก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ศึกษาเหมือนกันแต่ในคนทั่วๆไป
พอดีพอดี
เนี่ยจะต้องควรระวังอะไรไหมคะ
ในคนทั่วๆไปเนี่ยค่ะก็ต้องระวังก็รับประทาน ผักผลไม้เนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยต้อง
หลากหลาย
ดูความชายหลากหลายนะคะไม่ซ้ำกันแล้วก็ ต้องดู ว่าหนึ่งมีความสะอาดหรือเปล่าปลอดภัยจากสารเคมีไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ปลอดภัยก็คือเราก็ต้องนำมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะหรือว่าควรจะเลือกบริโภคหรือว่ารับประทานเนี่ย ผักผลไม้ในฤดูกาลนะคะเพราะว่าใช่ไม่ควรแบบไปกินนอกฤดูกาลที่มันยังไม่ออกแล้วเขาอาจจะใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยใส่อะไรเยอะอะค่ะที่จะบำรุงต้นมันรับประทานแบบในฤดูกาลค่ะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำล้างให้สะอาดค่ะแล้วก็เลือกแหล่งถ้าสมมติมีโอกาสที่จะเลือกในแหล่งที่เป็นออร์แกนิกได้
ค่ะ
ก็ควรจะเลือกมารับประทานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ผักผลไม้นะคะที่จะมีอันตรายต่อ บุคคลทั่วๆไปนะคะก็จะมีกอยอะค่ะที่เราจะรู้กันดีว่ามันจะมีสารพิษชนิดหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ซึ่งมันชื่อว่าไดออกซินนะคะ
ยาซิน
ตัวนี้เนี่ยถ้ากินแบบ บางทีคนบางคนอาจจะแพ้หรือว่าอาจจะไปเจอสารพิษตัวนี้เยอะนะคะ
ค่ะ
ก็ อาจจะมีทำให้เกิดอาการแบบคันที่ปากที่ลิ้นแล้วก็ทำให้คลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราต้องสังเกตว่าไอการศึกษาจากข้อมูลการศึกษานะคะไอ้กลอยเนี่ยมันจะมีพิษมากที่สุดในช่วงเดือนสิงหาคมอะค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานกลอยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัว
หลายๆท่านชื่นชอบว่ามันอร่อย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีมันสำปะหลังค่ะ
อ่า
ก็ตัวนี้ไม่ควรนำมาบริโภคดิบๆนะคะเพราะว่ามันจะมีพิษ ซึ่งเป็น กรด สาร ไซยาไนด์นะคะ
ค่ะ
ที่บริเวณเปลือกแล้วก็หัวนะคะเวลารับประทานดิบนะคะแต่ว่าถ้านำมาปรุงให้สุกเนี่ยสารพิษเหล่านี้มันจะไม่ทนความร้อนมันก็จะหายไปก็รับประทานได้
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก